ก็สวัสดีนะนักยิงปลาหรือผู้ที่ชื่นชอบการยิงปลาตกปลาหรือหาอยู่หากินทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ตามเคยนะครับ มายิงปลาตามแนวชายฝั่งเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันเนี้ยเป็นวันที่น้ำดีน้ำใส แล้วก็ปลาที่ผมจะชอบยิงเยอะมากเลยนะครับ คือปลาเก๋ากุศลาดนะครับ แต่ว่าวันนี้มาในแนวมือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือปืนนะครับ ปกติกล้องของผมจะติดไว้บนหัวนะครับ หรือไม่ก็ติดไว้ตรงท้ายปืนนะครับ แต่ว่ามันจะมองไม่ค่อยเห็นปลานะครับ เพราะว่าน้ำตรงเนี้ยมันไม่ค่อยใสเลยนะครับ แต่พอมาวันเนี้ยใสมากนะครับ เห็นปลาแบบนอนตามพื้นดินเลยครับ ปลากุศลาดนะครับ เนี่ยครับ อยู่อย่างนี้เลย แต่ว่าไอ้สองตัวนี้คือตัวเล็กนะครับ ก็เลยไม่ยิงมัน มันนอนอยู่อย่างนี้เลยครับ เห็นชัดเจนมากวันเนี้ย แล้วก็ข้างๆกันผมก็มองไปเห็นปลากุศลาดใหญ่นะครับ มันว่ายเข้าไปในรูเนี่ย ผมก็ได้ส่อง วันเนี้ยพลาดมากนะครับ คือไม่ได้เอาไฟฉายมา เพราะว่าอีกมือนึงเนี่ยผมใช้ถือกล้องนะครับ รูลึกมากเลย พอมองไม่เห็นมันกำลังจะขึ้นนะครับ มันไปโผล่หัวอยู่ตรงรูตรงข้ามนะครับ เลยตัดสินใจยิงเรียบร้อยครับ หลุด แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัวใหญ่มากนะครับ ตัวผมโดนพัดไปตามกระแสน้ำนะครับ ตัวเนี้ยไม่มีมือเกาะหลุดเหมือนเดิมครับ แล้วก็มาตรงจุดนี้นะครับ ข้างหน้าปลากุศลาดเยอะมากนะครับ ที่เห็นก็คือ4ตัว ผมก็เลือกเอาตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็ทำการเล็งยิง โอ้ตัวนี้หลังขาดไปเลยนะครับ คือวันนี้ปลาหลุดเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยทีแรกผมว่าจะยิงหัวมันแล้ว แต่ตัวผมโดนพัดไปตามกระแสน้ำนะครับ ก็ทำให้มันหนีไป แล้วก็ได้ลงไปหา ทีแรกนึกว่ามันมาฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็มองหา พอกำลังจะขึ้น อ้าว อยู่ปลายปืนพอดีนะครับ ก็เลยยิง ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันวนกลับมานะครับ ไอ้ตัวเนี้ย มันออกไปฝั่งซ้าย แล้วมันวนกลับมา เรียบร้อยครับ เข้าขมับ ตัวนี้เป็นปลากุศลที่สวยมากเลยนะครับ พอเอาขึ้นมาจากน้ำ นี่ก็คือตัวแรกของวันนะครับ ที่จริงไอ้คลิปที่ยิงหลุดเมื่อกี้เนี่ยมันหลุดไปหลายตัวแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาได้ตัวแรกตัวนี้ คือทุกตัวแผลเวอะหวะหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาเจอปลากุศลาดอีกตัวหนึ่ง ที่จริงมันนอนอยู่ตรงก้อนหินข้างหน้านะครับ แต่ว่าผมไม่กล้ายิงกลัวลูกดอกผมพังครับ ก็เลยรอให้มันออกไปแนวโล่งๆ แล้วก็ทำการเล็ง ยิงเรียบร้อยครับ หลุด อีกตามเคยนะครับ หลังจากที่หลุดไอ้ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ว่ายเข้ามา ดูปลากุศลาด ตรงแนวปะการังตื้นๆนะครับ ที่แรกว่าจะยิงและไอ้ตัวเนี้ย แต่ว่ามันตัวเล็ก เกินไปก็เลยไม่เอาดีกว่ารอปล่อยให้มันใหญ่ก่อน แล้วก็นี่คือปลาสลิด เยอะที่สุด แล้วก็ชอบไล่ปลา เป็นที่สุดเลย แล้วก็มาเจอไอ้กุศลาดน้อย2ตัวนอนเล่นนะครับ ที่จริงมันมีเยอะกว่านั้นนะครับ แต่ว่ากล้องอาจจะมองไม่เห็นผมก็เลยถ่ายแค่ไอ้2ตัวนี้นะครับ วันเนี้ยเป็น วันที่น้ำใสแล้วก็ปลาเยอะที่สุดแล้ว แต่ผมพลาดอย่างหนึ่งก็คือมือหนึ่งผมถือกล้อง มือหนึ่งผมถือปืนนะครับ ไม่มีมือเกาะก้อนหินนะครับ แล้วผมก็ยิงปลากระบอกนะครับ ตัวนี้เกล็ดกระจายเลยนะครับ กระบอกใหญ่ หลุดอีกตามเคยนะครับ แล้วก็มาเจอไอ้กระพงน้อย2ตัวนี้นะครับ คือถ้าตัวใหญ่กว่านี้สักตัวสักโล2โลอย่างเงี้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่อันนี้มันตัวเล็กเกินผมก็เลี้ยงไว้ก่อน รอให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน แล้วก็ว่ายออกมาตรงนี้มีปลากุศลาดอยู่ฝูงหนึ่ง ผมก็เลือก ตัวที่ใหญ่ที่สุดในฝูงนะครับ แล้วก็ทำการเล็ง ยิง ตัวนี้ก็หลุดครับ แผลก็น่าจะเวอะหวะ แล้วผมก็ได้มาจุดนี้เป็นรอบที่2นะครับ ที่แรกไอ้ตัวเนี้ยผมยิงไม่โดนมันนะครับ มันว่ายเข้าไปในรู แล้วรอบเนี้ยผมวนกลับมามันโผล่หัวออกมาพอดีนะครับ ถ้าโผล่หัวออกมาอย่างนี้ เรียบร้อยครับ ไม่พลาดนะครับตัวเนี้ย ยิงครั้งที่2นะครับ ครั้งแรกไม่โดน นี่ก็คือตัวที่2ของวันนี้นะครับ จากที่ยิงมา เป็น10ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับ น้ำตรงนี้ลึกแค่ เมตรกว่าๆถึง2เมตรนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ น้ำตรงนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่น้ำใสที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ข้างๆกันผมก็เหลือบไปเห็นไอ้ตุ๊กแกสีเหลืองตัวนี้นะครับ สีอย่างสวยอย่างเท่เลย นอนเล่นอยู่ แล้วข้างๆกันนะครับ ข้างๆไอ้ตุ๊กแกเหลืองก็เห็นฝูงปลากุศลาดอีกแล้วนะครับ ผมก็เลือกไอ้ตัวที่ใหญ่ที่สุดในฝูง แล้วผมก็ทำการ เล็ง แล้วก็ ยิง เรียบร้อยครับ ตัวเนี้ย คือไอ้ตัวเนี้ย ที่ผมตัดสินใจยิงมันไม่ได้ตัวใหญ่หรอกครับ แต่ว่า ผมจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าปลามันหลุดไปหลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็มานานแล้ว ที่จริง คลิปไม่ได้เอาลงนะครับ คือตัดมาเฉพาะไอ้ตัวที่แบบ เห็นชัดๆหน่อย สำหรับไอ้ตัวนี้ก็เกือบหลุดนะครับ โดนหลังนะครับ แล้วก็พอผมไปตรวจสอบลูกดอก ตรวจสอบปืนนะครับ คือปลายลูกดอกตรงเงี่ยงพับนะครับ มันงอ บวกกับ ผมที่จะ ต้องยิงปลากลางน้ำโดยที่ ไม่มีมือเกาะนะครับ และนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่ได้มานะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ